โอ้
จืด ตอนนี้ได้มาจากคลองบางใหญ่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ตอนนี้อายุ58ล่าสุดนี่นะ เห็นเมื่ออายุสัก10 กว่าขวบอ่ะ
ตัวเนี้ยเหรอ คาดว่าเป็นปลาอะไร
ปลาลิ้นหมาน้ำจืด
พูดไปแล้วว่ามาเล่นมา
ไม่ต้องคาดอ่ะ
อ๋อ
อันนี้รู้จักดี
ไหน
เนี่ยทอดอร่อยดี
อ้าว
คลุกเกลือหน่อยจืดๆแล้วก็ทอด กินได้ทั้งเกล็ด
ขอดูข้างหลังหน่อยได้ไหม
กินได้ทั้งก้าง
จับให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
แต่มันจะมีเกล็ด เดี๋ยวเราจะทำการถ่ายน้ำเพราะเลี้ยงไว้ในโหล
โหลแตกแน่
เดี๋ยวจับดูเป็นปลาเชื่อง
ไม่เล่นว่ายแล้วว่ายแล้วว่ายแล้ว
ปลาเชือกบอกว่าอยู่ในโหลไปไหนไม่ได้
แล้ว มันจะดูด
อุ้ย
ติด
น่ากลัว
ดูดติดแต่ถ้าอยู่เฉยๆแล้วไม่ดิ้นเลย
โอ
นี่คล้ายๆปลิงเลยแล้วเวลาเขาว่ายเขาว่ายท่านี้แล้วก็คีบเนี้ยเขาจะปิ้วไปได้
้ เหมือนมีปลาข้างเดียว
อ
นั่นัตามันเหรอ
นนี้ด้านหลังอันนี้มีตาอยู่ข้างบน ข้างล่างเป็นปากในตาคู่
อื
ตาคู่เนาะ
ม อืมอืม
อันนี้เหงือก
อืม
เหงือกไหนนี่เหงือก อันนี้ใต้ท้องมันใต้ท้องนี่สีขาว นี่เหงือกเห็นว่าเหงือกนี่ปาก งับงับ
เฮ้ย ปากเล็กมากเลยอ่ะ
นี่เหงือกหายใจในปากแถบนี้ไม่มีตา
อืมอืมอืม
เขาจะทานี้ตลอดแต่ตรงเนี้ย ตรงแผ่นเนี้ยถ้าเป็นอะไรเรียบๆดูดติดตึ๊บดึงไม่ออกนะ
อืม ได้
มันปากไหม